เผื่อใครที่ขาดหรือว่าไม่มาหรืออะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพิ่มเติมให้กับพวกเราจะได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ในการเรียนนะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะ ตอบให้นะคะ เป็น เป็นคำตอบเลยนะคะ ถ้าพวกเราไม่เข้าใจตรงไหนสามารถทักแชทมาหาได้นะคะ อ่ะ ดูข้อแรกลูกปริมาณทางฟิสิกส์มีกี่ประเภทอะไรบ้างนะคะ อธิบายความหมายพร้อมกับยกตัวอย่างมา ห้า ชนิดเนาะ เพราะฉะนั้นคำถามนี้มันครอบคลุมแล้ว เราจะต้องตั้งแต่ตอบจนกระทั่งถึง ห้า ชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นปริมาณทางฟิสิกส์มีกี่ประเภท ข้อนี้เราต้องตอบ choice ที่หนึ่งว่ามีสองประเภทนะคะ มี อ่ะเดี๋ยวก่อน เอาขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ปริมาณทางฟิสิกส์นะคะ มีกี่ประเภทนะลูกนะ ก็คือมีสองประเภทนะคะ อ่า มีสองประเภทอะไรบ้าง ทีเนี้ยอะไรบ้างลูก อะไรบ้างนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ หนึ่งค่ะ คือปริมาณสเกลาเนาะ ปริมาณ สเกลานะคะ สองค่ะ หนึ่งคือตรงนี้นะ KruTai เอาสองไว้ตรงนี้นะคะ สอง ปริมาณเวกเตอร์นะคะ อ่า เวกเตอร์นะคะ สเกลาเดี๋ยวให้เป็นตัวภาษาอังกฤษไปหน่อยนึงเนาะ L A R นะคะ ส่วนเวกเตอร์ก็ V E C T O R นะคะ อ่ะ ทีนี้อธิบายความหมายค่ะ อธิบายความหมายค่ะลูก เป็น choice ตัวที่สามค่ะ อธิบายความหมายคืออะไรลูก ก็คือปริมาณสเกลานะคะ ก็คือบอกเป็นปริมาณค่ะ ที่บอก ขนาดเพียงอย่างเดียวค่ะลูก บอกขนาดเพียงอย่างเดียวนะคะ หรือบอกแค่ขนาดนั่นเองนะลูกนะ เพียงอย่างเดียว นะคะ ก็คือปริมาณสเกลาบอกแค่ขนาดนะคะ เช่นค่ะ ทีนี้เนาะ ครูขอยกตัวอย่างไปเลยนะ ห้าตัว เช่นอะไรดี ถ้าเราเรียนอยู่ในห้องนะลูกนะ มันจะมีอะไรบ้างคะ อัตราเร็ว จำได้ไหม อัตราเร็วตัวย่อเป็น V เนาะ พลังงานนะคะ ตัวย่อเป็น P นะคะ แล้วก็ความร้อนนะคะ ความร้อนนะคะ ความร้อนเป็นอุณหภูมิเนาะ แล้วก็ความยาว ความยาว เออ เดี๋ยวครูลบตัวย่อออกก่อนเนาะ มันจะเขียนไม่พอ ความร้อนนะคะ แล้วก็ความยาว ความยาวนะคะ เอ่อ อะไรอีกดี มวล ครบห้ายัง อ่ะ ครบห้าแล้วนะ แต่นอกเหนือจากนี้นักเรียนก็ตอบได้เช่นเดียวกันนะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็ไม่ผิดนะ ในขณะเดียวกันมาดูในส่วนของปริมาณเวกเตอร์ค่ะ เวกเตอร์ในความหมายของเขาคือบอกทั้งขนาดและทิศทางค่ะ บอกทั้งขนาดและทิศทางนะคะ ซึ่งตัวนี้เช่นอะไรล่ะทีนี้เช่น ความเร็ว เมื่อตะกี้นี้เป็นอัตราเร็ว รอบนี้เป็นความเร็วนะคะ อ่า ความเร็ว อ่า ครูเขียนผิดแป๊บนึงลูก ความเร็วนะคะ ความเร่ง ความเร่ง ความเร่งคือค่า A เนาะ เอ่อ การกระจัด การกระจัดนะคะ เอ่อ แรง เอ่อ สนามแม่เหล็กเนาะ เพราะว่าในนี้เรามีเรียนเรื่องของสนามแม่เหล็กนะคะ ทิศทางของเขาอะค่ะ สนามแม่เหล็กนะคะ อ่ะ เป็นตัวอย่างแล้วนะ จากนั้นค่ะ ข้อที่สอง ระยะทาง distance นะคะ คืออะไรนะคะ เอ่อ จริงๆคำว่าระยะทางนี่ก็คือ ถ้าครูใช้ภาษาพูดอย่างง่ายนะคะ ระยะทางคือ การเคลื่อนที่ทั้งหมดของวัตถุนะคะ ก็คือความยาวนะคะ ความยาวของการเคลื่อนที่นะคะ เคลื่อนที่ เอ่อ ทั้งหมดแล้วกัน ได้ทั้งหมดนะคะ ได้ทั้งหมดนะคะ อ่า มีหน่วยเป็นเมตรเนาะ หน่วยเป็นเมตร หรือกิโลเมตรก็ได้นะคะ อ่า ทีนี้การกระจัดค่ะ การกระจัดคืออะไร เราคุยกันในห้องแล้วว่าการกระจัดก็คือการเดินทางเป็นเส้นตรง เป็นเส้นตรงนะคะ หรือระยะทางที่เป็นเส้นตรงจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายนะคะ เดินทางเป็นเส้นตรงคือระยะทางเส้นตรง จากจุด จากจุดเริ่มต้นนะคะ ถึงจุดสุดท้ายค่ะ อ่า ถึงจุดสุดท้ายนะคะ ทีนี้มันจะมีอยู่กรณีหนึ่งถ้าบังเอิญที่แบบจุดเริ่มต้นของเรานะคะ แล้วก็เดินวนมาแล้วก็วนกลับมาถึงจุดสุดท้ายเป็นที่เดิม การกระจัดจะเท่ากับศูนย์ จำได้เนาะ อ่า ทีนี้นักเรียนมาดูต่อในข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ จากภาพกำหนดให้คือเส้นทางจากบ้านไปโรงเรียน ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสามเส้นทางนะคะ มีอยู่ทั้งหมดสามเส้นทางมี A มี B แล้วก็มี C นะคะ A B C ที่ว่านี้เขาถามว่าข้อแรกเลยนะคะ ถามระยะทางของ A ก่อนเนาะ เส้นทาง A มีระยะทางเท่าไหร่เมตร การกระจัดเท่าไหร่เมตรนะคะ เราก็มาดูเลยตรง A ตรง A ก็คือตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ A เขาเป็นเส้นตรงลูก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเส้นตรงลูก เขาเขียนว่า หนึ่งร้อย เมตร แสดงว่าระยะทางกับการกระจัดเท่ากันค่ะ เราก็ตอบเลยระยะทางเนี่ยค่ะก็คือ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ส่วนการกระจัดก็คือจุดเริ่มไปหาจุดสุดท้ายก็เป็นเส้นตรงเหมือนกัน ก็เลยได้เท่ากับ หนึ่งร้อย นะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้ในขณะเดียวกันเส้นทาง B เส้นทาง B เดี๋ยว KruTai เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะ เส้นทาง B ไปแบบโค้งๆ จากจุดเริ่มวนปุ๊บไปเป็นโค้งๆมาหาโรงเรียนอยู่ตรงนี้ นักเรียนเดินทางมาโรงเรียนเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นระยะทางที่เขาให้คือ สองร้อย เมตรลูก สองร้อย เมตรนะคะ ทีนี้ตัวการกระจัดลูก การกระจัดมันคือจุดเริ่มต้นไปหาจุดสุดท้าย เพราะฉะนั้นเป็นเส้นตรงด้วย จุดเริ่มต้นไปหาจุดสุดท้ายก็เลยเป็น หนึ่งร้อย เหมือนกัน มองเห็นไหมคะ B ก็คือจุดจุดจุดนี้นะ เป็นเส้นตรงเหมือนกัน สุดท้ายเส้นทาง C มีระยะทางกี่เมตร เส้นทาง C เอาสีอะไรดี สีเหลือง อ่ะ วนมาค่ะ C ค่ะ จะเดินอ้อมไปไหน อ้อมทะเลสาบ อ้อมมหาสมุทร กว่าจะมาถึงโรงเรียนไกลไกล นักเรียนบางคนเลยมาถึงโรงเรียนสาย นะคะ ระยะทางที่เขาเขียนให้ก็คือ สองร้อยห้าสิบ มันเห็นไม่ชัด สองร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ในขณะเดียวกันลูกการกระจัดคือจุดเริ่มต้นไปหาจุดสุดท้าย เพราะฉะนั้นการกระจัดก็เลยเป็นเส้นตรงตอบที่ หนึ่งร้อย เช่นเดียวกันค่ะ อ่า สังเกตนะ การกระจัดค่ะ เป็นปริมาณเวกเตอร์ ครูใส่ S แล้วก็เขียนแบบนี้เป็นการกระจัด ส่วนระยะทางเป็นปริมาณ เอ่อ สเกลาร์ เพราะฉะนั้นก็ใส่ S เฉยๆนะคะ ทีนี้มาดูโจทย์ข้อที่ห้านะคะ โจทย์ข้อที่ห้าจากภาพข้อสี่ในเส้นทาง C หากนักเรียนเดินทาง ห้า นาทีจะมีอัตราเร็วและความเร็วเท่าใด อัตราเร็วและความเร็วเท่าใด อัตราเร็วเป็นปริมาณสเกลาร์นะคะ ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะ ครูสอนนักเรียนแล้วว่าถ้าเจอสูตรอัตราเร็วความเร็วคิดทันทีว่า v เท่ากับ s ส่วน t นะคะ ทีนี้ s คืออะไร v คืออะไรพิจารณาตามโจทย์ค่ะ ทีนี้เนาะเราเข้าใจตรงนี้แล้วเราก็มาดูเลยนะคะว่าข้อที่หนึ่ง เขาถามหาอัตราเร็ว เพราะฉะนั้น v เท่ากับ s ส่วน t ก็จะได้ค่าอยู่ที่ในข้อ C นะคะ เขาถามจุดที่ C นะ ถามจุดนี้นะคะ จุด C คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาดูที่ตัว C ว่า V ตัวนี้คืออัตราเร็ว อัตราเร็วเท่ากับระยะทางหารด้วยเวลาค่ะ S ระยะทาง หารด้วยเวลานะคะ ก็มาแทนค่าเลย เท่ากับระยะทาง สองร้อยห้าสิบ เมตร หารด้วยเวลา เวลาที่เขาบอกเราคือ ห้า นาที ห้า นาที แต่ ช้อยส์นี้ค่ะ ครูดอกจันไว้ให้นักเรียนก่อน เวลามีหน่วยเป็นวินาทีนะลูก มีหน่วยเป็นวินาที เพราะฉะนั้น ห้า นาทีเท่ากับเท่าไหร่วินาทีลูก ต้องเอา หกสิบ มาคูณกับ ห้า ค่ะ ถึงจะได้หน่วยเป็นวินาที เพราะฉะนั้นครูก็เลยเอา หกสิบ คูณ ห้า แบบนี้นะคะ จากนั้นต่อเลยนะ ต่อนะคะ ขึ้นมาตรงนี้นะลูก เท่ากับค่ะ สองร้อยห้าสิบ หารด้วย หกสิบ คูณ ห้า ได้เท่าไหร่หนอ หกสิบ คูณ ห้า ห้า หก สามสิบ ได้ สามร้อย นะคะ ก็หาค่าออกมาเลยเนาะ ศูนย์ ตัด ศูนย์ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ได้ ห้า ส่วน หก ห้า ส่วน หก ก็คือเอา ห้า ตั้งหารด้วย หก นะคะ ห้า ตั้งหารด้วย หก เป็นครูมัธยมต้องสอนเด็กขนาดนี้เชียว หก หาร ห้า ไม่ได้ ใส่จุดเติม ศูนย์ หก เท่าไหร่ได้ ห้าสิบ หก หก เท่าไหร่ได้ ห้าสิบ เนาะ หก แปด สี่สิบแปด นะคะ ลบออกมาเหลือ สอง ใส่ ศูนย์ หก เท่าไหร่ได้ ยี่สิบ หก สาม สิบแปด ลบกันเหลือ สอง นะคะ อ่ะ มันจะเป็นจุด สาม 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 ซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ ศูนย์จุดแปดสาม นะคะ ศูนย์จุดแปดสาม นะลูกนะ ต้องหารกันถึงขั้นนี้ทีเดียวนะคะ เพื่อความเข้าใจของนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ อ่ะ ทีนี้ไปต่อนะคะ พอเราได้ เอ่อ อัตราเร็วใช่ไหมลูก ต่อมาค่ะ ก็มาดูที่ตัวความเร็วค่ะ ทีนี้ความเร็วเดี๋ยวครูใช้สีแดงเนาะ สีแดงนะคะ อ่ะ ปึ๊บ นี่นะ ทีนี้มาดูความเร็วค่ะ ความเร็วเท่ากับการกระจัดหารด้วยเวลานะคะ V เท่ากับ S ส่วน T เหมือนกัน แต่กรณีของการแทนค่าไม่เหมือนกันนะ เพราะตัวนี้คือการกระจัดนะคะ ครูแทนค่าเลยนะ ตัวนี้เท่ากับ หนึ่งร้อย หารด้วย ห้า นาทีก็คือค่าตัวเดิมนะคะ ค่าตัวเดิมก็คือ หกสิบ คูณ ห้า หกสิบ คูณ ห้า มันได้ สามร้อย ครูเอา สามร้อย มาใส่เลยนะ นี่นะคะ ทีนี้พอเสร็จแล้วค่ะ เราตัดเลยได้ไหม ตัดตรงนี้เนาะ ขึ้นมาข้างบนนะคะ ศูนย์ตัด ศูนย์ ศูนย์ตัด ศูนย์นะคะ ได้เป็น หนึ่งส่วนสาม นักเรียนจ๋า หนึ่งส่วนสาม ถ้าเราหารเลขได้ เราจะรู้ทันทีว่ามัน ศูนย์จุดสามสาม นะ แต่ KruTai จะพิสูจน์ให้พวกเราดูก่อน มันคือ หนึ่ง ตั้งหารด้วย สาม นะคะ สำหรับนักเรียนมสองนะคะเนี่ยนะลูกนะ สามหารหนึ่งไม่ได้ ใส่จุดเติม ศูนย์ สาม สาม ได้ เก้า สิบลบเก้าเหลือ หนึ่ง ใส่ ศูนย์ สาม สาม ได้ เก้า เห็นไหมคะว่ามันจุดสามสาม เห็นไหมลูก มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เรื่อยไป เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยได้ ศูนย์จุดสามสาม ค่ะลูก เนาะ หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีทั้งคู่เลยนะคะ เมตรต่อวินาทีนะลูกนะ เมตรต่อวินาที โอเค มีใครไม่เข้าใจส่วนไหนย้อนกลับไปดูนะจ๊ะ KruTai จะไปข้อสุดท้ายแล้วนะ KruTai จะไปข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่หก จากแผนภาพข้อที่สี่นะคะ เส้นทาง B หากเดิน ข้อที่สี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวก่อน ลืมปากกา ข้อที่สี่นะคะ เส้นทาง B หากเดิน หากการเดินทางมีอัตราเร็ว อัตราเร็วคือค่าของ V นะคะ เท่ากับ สี่ เมตรต่อวินาที จะต้องใช้เวลาในการเดินทางเท่าใด เวลาคือ T ค่ะ เท่ากับเท่าไหร่ลูก เพราะฉะนั้น เราก็แค่โยกข้างค่ะ จะอัตราเร็วจะความเร็ว ครูบอกแล้วว่าสิ่งที่นักเรียนต้องจำคือจาก V เท่ากับ S ส่วนด้วย เดี๋ยวครูใส่ตัวอักษรใหญ่ๆก่อน V เท่ากับ S ส่วน T นะคะ เพราะฉะนั้นลูก ไม่ว่านักเรียนนะคะ จะไปเจอแบบไหนเราก็ใช้ตัวนี้มาก่อน แล้วเอาความเข้าใจไปจับ เพราะเขาบอกค่า V มา ถูกไหมคะ เราก็มาแทนค่า เห็นไหม ค่า V เท่ากับ สี่ เมตรต่อวินาทีนะคะ เดี๋ยวก่อนครูใช้ตัวใหญ่ๆก่อน ตัวนี้นะ แทนค่า V เท่ากับ สี่ เมตรต่อวินาที ระยะทางนะคะ เขาบอกจากข้อที่สี่นะคะ เส้นทาง B เห็นไหมลูก เส้นทาง B เส้นทาง B คือตัวไหน เส้นทาง B คือตัวโค้งๆนี่ไงคะ ดูข้อที่สี่นะลูก นี่คือเส้นทาง B ครูไฮไลท์ให้สีเหลืองๆเห็นเนาะ เพราะฉะนั้นเส้นทาง B คือตัวนี้ เห็นไหมคะ เออ คือตัวนี้นะลูกนะ นี่นะคะ คือเส้นทาง B นะ จากข้อสี่แล้วเราต้องโยงมาทำข้อหกนะ จากข้อสี่เราโยงมาทำข้อหกนะคะ เออ มันก็เลยได้เป็นเส้นทาง B เพราะฉะนั้นเขาบอกค่าตัวที่เป็นค่า V มานะคะ ก็คือค่าของอัตราเร็วบอกมาแล้ว ระยะทางรู้หรือยัง ระยะทางก็รู้แล้วนะว่ามันคือ สองร้อย จำได้ไหม ดูข้อที่สี่นะคะ ตัวนี้คือ สองร้อย นะ หารด้วยเวลา เวลาคือสิ่งที่เราต้องหา มันเท่ากับเท่าไหร่ เรายังไม่รู้ เราต้องมาช่วยกันหานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น สี่ เท่ากับ สองร้อย หารด้วย t t มันหารอยู่ t มันหารอยู่ ถ้าโยกไปหลังเครื่องหมายเท่ากับ มันจะกลายเป็นคูณ สี่ ฝั่งนี้มันคูณอยู่โยกสลับเขามาเขาก็จะกลายเป็นหาร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูโยก t ไปก่อนนะคะ t ก็เลยได้เท่ากับ สองร้อย หาร สี่ งงไหมลูก โยกเนาะ เป็นคุณสมบัติการย้ายข้างของการคูณนะคะ พอเสร็จแล้ว สี่ เท่าไหร่ได้ สองร้อย ลูก ตัดทอนกันเลยง่ายมากเลยเห็นไหมลูก สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ยี่สิบ เหลือ ศูนย์ อยู่หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบเท่ากับ เท่ากับ ห้าสิบ วินาทีนะคะ ง่ายมากๆเลย ใครไม่เข้าใจตรงไหน อย่าลืมทักมาถาม KruTai ได้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้โจทย์ข้อนี้เรื่องของแรงและการเคลื่อนที่มีเท่านี้จ้า สวัสดีจ้าทุกคน